สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าหัวใจที่สุ่มหยิบมานะคะ จะให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันในความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใดนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบคู่ชีวิตก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะก็หัวใจดวงแรกที่หยิบขึ้นมานะคะ ก็เป็นรูปต้นไม้แบบโกรนนะคะ ก็คือ พร้อมตายไหมไม่มีละนะคะ ไม่มีใบไม้เลย คือมันไม่ดูแล้วมันไม่สดชื่นนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่สดชื่น ซึ่งบางทีต้นไม้เนี่ยมันก็ต้องการแบบดูแลนะคะ รดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้นไม้นอกจากต้นไม้บางชนิดเท่านั้นที่ต้องการน้ำน้อย แต่ก็ยังต้องการน้ำอยู่ดีนะคะ อันเนี้ยซึ่งบางต้นเนี่ยที่เคยทิ้งต้นไม้ เคยทิ้งบ้านไปไหมล่ะคะ แล้วก็ทิ้งต้นไม้ไว้อะ แล้วก็ถ้าเราไม่อยู่หลายๆวันเนี่ยต้นไม้เราตายนะ เนี่ยอันนี้เป็นความรู้สึกแบบเนี้ยนะคะเป็นหัวใจดวงแรกค่ะ วันนี้น่าจะพูดถึงสัมพันธภาพของป้าหัวร้อนที่มีจิตใจที่ แห้งแล้งไม่สดชื่นนะคะ มีชีวิตอยู่ได้นะคะ แต่ไม่สดชื่นนะ อารมณ์เสียเป็นประจำนะ คุณป้าหัวร้อนนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวดูหน้าตาผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายนะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นแบบประมาณว่าน้องที่อายุน้อยกว่านะคะ จะเอาสัมพันธภาพระหว่างอะไรดีฮะ ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ดีไหม หรือว่าเอาเป็นในที่ทำงานดีกว่าเป็นหัวหน้ากับลูกน้องละกันนะคะ เราก็เรียนรู้วนๆไปจะได้มีมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกน้องแล้วกันนะคะ ลูกน้องก็จะมีพลังงานแบบนี้ค่ะว่า อย่าบ่นทนไปทนทน <laughs> อย่าบ่นทนไปก็ต้องเหมือนต้องอดทนนะคะ ต้องอดทน เวลาที่เราเนี่ย บางทีอยู่ในที่ทำงานเนี่ยนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีความสุขมากนักหรอก เพราะว่า มันเหมือนเลือกไม่ได้อะแม้ว่าตอนที่เราสมัครงานเราก็เลือกบริษัทนะคะ แต่พอเราได้ไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปทำงานกับคนแปลกหน้า ซึ่งมันก็จะต้อง ทำให้เรานะท้าทายความสามารถ ท้าทายทักษะทางสังคมของเราให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ว่าเราจะต้องมีวิธีการวางตัวอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้เราทำงานในที่แห่งนั้นในองค์กรแห่งนั้นได้อย่างราบรื่นค่ะนะคะ แล้วหลายท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้เหมือนแบบเนี่ยเจอลักษณะที่แบบเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานที่หัวร้อนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหัวร้อนนี่อาจจะพูดจาแบบ วจีพิฆาตนะ พูดจาให้เรารู้สึกไม่ดี หรืออาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เราจะต้องแบบโอ้โหมันไม่ไหวอะไรเงี้ย อย่าบ่นทนไปที่ต้องทนก็เพราะว่าเหมือนผ่อนของเอาไว้เยอะอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีก็ลูกอาจจะยังไม่โตลูกยังเรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็จะทำให้แบบ มันเป็นเหตุให้จะต้องแบบว่าจริงๆไม่ได้อยากทำงานแล้วแหละนะงานไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนนะสิเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะคิดอย่างเงี้ยนะคะและในองค์กรส่วนใหญ่มันเป็นปัญหาเรื่องคนนะ <laughs> เนี่ยนะแต่ถ้าเรามีความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ ถ้าเราเข้าใจคนสัมพันธภาพจะดีขึ้นนะ อย่างป้าหัวร้อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่ๆเนี่ยนะคะเขาจะหัวร้อนนะมันก็ต้องถ้าเราเข้าใจเขาลึกๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์สูงก็ได้นะคะแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เหมือนกับแหมอยากทำอะไรแล้วให้มันอยากให้งานออกมาสำเร็จนะตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วบางทีอาจจะมีนิสัยส่วนตัวที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะอาจ จะเกิดมา ที่แบบว่าอยู่ในครอบครัวที่ไม่ค่อยใส่ใจกันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทักษะทางสังคม มันเป็นยังไงก็เกิดมาเพื่อเหมือนมาทำงานก็อาจ จะเป็นคนดีนั่นแหละแต่อาจจะมีปัญหาทางอารมณ์หรือมีปัญหาทางด้านการสื่อสารอันนี้เป็นไปได้ค่ะนะคะ ขอดูหัวใจรูปต่อไปนะคะซึ่งในท่ามกลางบรรยากาศแบบเนี้ยที่ต้องอดทนเนี่ยมันก็จะทำให้น้องในที่ทำงานเนี่ยนะคะแม้ว่าจะโดดเด่นนะคะแม้ว่าจะได้รับการยอมรับในที่ทำงาน แต่มันเหงา เหงาเนี่ยนะคะความเหงาเนี่ยไม่ได้หมายความว่า มันอยู่คนเดียวในที่ทำงานนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ถ้าหมาเหงาเนี่ยก็คือโอเค เจ้านาย นะ ไปทำงานตอนกลางวันแล้วทิ้งน้องหมาเอาไว้น้องหมาเหงาจริงๆอันเนี้ยนะคะนะหน้าหมาเหงาเนี่ยไปดูในกล้องวงจรปิดได้เลยว่าเป็นยังไงนะคะอยู่เพียงลำพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าในที่ทำงานเนี่ยท่ามกลางผู้คนแล้วรู้สึกเหงา นะคะ อันเนี้ย น่าสนใจแล้วก็จะต้องเป็นประเด็นที่เราจะต้องตรวจตัวเองพอสมควรนะคะ มันต้องแยกให้ออกระหว่างเหงากับแบบไม่อยากเจอผู้คน ถ้าเราไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากจะคุยกับใครไม่อยากเจอผู้คนเนี่ยเราอาจจะมันจะเป็น อาจจะเป็นความเครียดนะ เวลาที่คนเราเครียดเนี่ย จะมีพฤติกรรมอย่างนึงคือไม่บางคนนะคะก็จะไม่อยากเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะพอไม่อยากเจอผู้คนมันก็ ทำให้เราปลีกตัวนะคะแยกจากสังคมนะคะหรือบางทีโอ้เบื่อมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้ เนี่ยสัมพันธภาพอย่างเงี้ยมันมีความสุขไหมล่ะคะเห็นชัดเจนเลยไหมคะอีกคนนึงหัวร้อนแห้งแล้งอีกคนนึงก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องทำงานเพื่อจะต้องแบบว่าโอ้ผ่อนรถผ่อนบ้าน เอาเงินไปไหนจะกินเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังหรือต้องอยู่แบบทนไปทนไปอยู่ไปทนไป นะ ทีนี้มันเหงามันเหงาเพราะอะไรคะเหงาเพราะว่าไม่ใช่ไม่มีคนนะเหงาเพราะว่าบางทีถ้าเราเหงาที่ทำงานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเหงาเพราะว่า มันไม่รู้จะพูดกับใคร ที่พูดแบบพูดแล้วจะเข้าใจความรู้สึกนั้น เห็นไหมคะ หรือ บางที่นะคะเหงาเพราะว่าเรางานเราเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับ แต่การไม่ได้รับการยอมรับในงานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเราก็พยายามเรียนรู้เดี๋ยวมันก็จะรับการยอมรับแต่บางทีมันจะเป็นลักษณะว่า ไม่ได้รับการยอมรับในเรื่องของงานแล้วเราไม่รู้จะไปคุยกับใครหรือจะไปปรึกษาใครว่าแล้วเราจะปรับปรุงงานยังไงเพราะหัวหน้าก็ดุเหลือเกิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นพอจะเห็นร่องรอยของความเหงาไหมคะทีนี้เนี่ยมันไม่ได้เหงาเพราะไม่มีคนค่ะแต่เป็นเหงาในเรื่องของส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาการสื่อสารกันมีปัญหาแบบเห็นภาษากายหรือบางทีอาจจะโดนบูลลี่หรืออาจจะถูกเหยียดถูกดูถูกนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ ทีนี้ ก็ทำให้ต่างฝ่ายนะคะก็ต่างที่จะแบบว่าพอทำงานเสร็จก็เรียกว่าช่วงเที่ยงก็แยกย้ายนะหรือพอทำเหมือนก็มาทำงานแล้วก็ต่างคนต่างเข้ากล่องของตัวเองอ่ะไม่ยุ่งกันแล้วก็มาแค่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย การพูดคุยกันที่มันมีความเป็นกันเองมันไม่มีมันก็จะมีแค่เรื่องงาน เดี๋ยวนี้มันจะมีสติกเกอร์นะรับทราบค่ะรับทราบค่ะบางทีเราก็จะรู้สึกว่า มันมากกว่ารับทราบได้ไหมอ่ะ <laughs> เคยเจอไหมเคยรู้สึกขัดใจไหมคะเวลาที่แบบว่าเราส่งอะไรไปอย่างเงี้ยส่งงานส่งอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามากกว่าการรับทราบเนี่ยโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะอะไรเงี้ยมันมีวิธีการที่เราจะเขียนโดยตรงหรือการโทรไปนะการโทรไปหานะคะ มันก็จะเพิ่มปฏิสัมพันธ์นะซึ่งอันเนี้ยมันต้อง เราจะต้องมาดูก่อนว่าเราอะ อยากให้สัมพันธภาพไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือที่บ้านของเราเนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะคะบางที มันเหงาเพราะเราไม่มีใครเข้าใจเราหรือเราก็ไม่รู้จะพูดปัญหาลึกๆของเรากับใครก็มีนะก็ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากรู้สึกเหงามากนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะคะค่ะทีนี้ มันก็ทำให้ อยากจะตัดสินใจนะ ฝ่าย โอ้ sorry ค่ะน้องคนนี้นะคะน้องคนนี้ก็รู้สึกแบบบางทีมันก็เหงามากๆแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนงานไหมเปลี่ยนที่ทำงานไหม เปลี่ยนที่ทำงานเผื่อจะหายเหงาไหมจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เพราะบางทีมันอาจจะเป็นนิสัยที่เรามีอะนะคะซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องค่อยๆทำความเข้าใจไปนะคะทีนี้เวลาที่เราทำงานนะคะแล้วเราจะตัดสินใจว่าลาออกดีไหมอะเจอป้าหัวร้อนแห้งแล้งจิตใจแห้งแล้งอย่างเงี้ยเนี่ยเจอป้าหัวร้อนเนี่ยเจอเซตนี้เข้าไปเนี่ยนะคะ เราบางทีเราก็ทนไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ พอไหมตายเอาดาบหน้าดีกว่าเพราะว่า อยู่ไปแล้วมันเครียดลึกๆมันมากกว่าเหงาคือมันเครียด แล้วก็มากกว่าเครียดคือสุขภาพจิตเสียไปเรื่อยๆนอนไม่หลับหงุดหงิดแล้วบางทีก็ทำให้เราเป็นสาเหตุทำให้เราต้องไปทะเลาะกับแฟน แล้วเวลาที่เจอแฟนก็แทนที่เราจะคุยกันเรื่องดีๆเราก็ไปบ่นเรื่องป้าหัวร้อนให้แฟนเราฟังเพราะฉะนั้นแฟนของเรา ก็จะรู้จักป้าหัวร้อนเป็นอย่างดีจากคำบอกเล่าของน้องคนนี้ <laughs> เป็นไปได้ไหมคะเนี่ยเราเห็นภาพไหมนะที่ถามว่ามันก็ส่งผลมาเมื่อสถานการณ์ในชีวิตในที่ทำงานแบบเนี้ยส่งผลกับสัมพันธภาพนะเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยน้องอย่าบ่นทนไปเนี่ยคุยกับแฟนบ่อยๆแล้วก็คุยแต่เรื่องป้าหัวร้อนเนี่ยแฟนอาจจะแรกๆอาจจะรับฟังแต่พอตอนหลังทุกคนต่างมีเรื่องของตัวเองอะนะคะทีเนี้ยก็แฟนก็เริ่มไม่อยากคุยละก็อาจจะมีปัญหาทางบ้านอีกเหมือนกันนะ เห็นไหมไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะอ่ะโอเคทีนี้ ถ้าเราจะรู้สึกว่าเอาไม่ไหวละไม่ไหวนะไม่ไหว อยากจะตัดสินใจ เปลี่ยนงานหรือลาออกเนี่ยก็ให้แง่คิดว่า ถ้าเราจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้จะลาออกหรือไม่ลาออกดีอย่างเงี้ยอย่าตัดสินใจตอนที่เราว้าวุ่น อย่าตัดสินใจตอนที่เราเนี่ยเต็มไปด้วยอารมณ์ไม่ว่าจะดีใจหรือเสียใจนะคือแบบว่า มันจะพวกแบบชอบเกินไม่ชอบเกินเศร้าเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอย่าตัดสินใจตอนที่เรามีอารมณ์อะค่ะนะคะ แต่ให้ตัดสินใจตอนที่เรารู้สึกนิ่งๆสงบๆนะคะแล้วค่อยค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดนะคะ นะ ทีนี้ เนี่ย ทีนี้บอกว่าทำไมถึงต้องเกิดการตัดสินใจก็เพราะว่า อยากจะออกแล้วแหละเพราะว่าป้าหัวร้อนเนี่ยแกชอบจิกอะ ได้หรือยังงานได้หรือยัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเรามีความเข้าใจว่าอ๋อป้าหัวร้อนแกเป็นคนมีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์สูงแกมุ่งงานแกก็ อยากทำงานให้ได้ดีแกเป็นหัวหน้าที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็อยากทำงานให้ได้ดีเพราะฉะนั้นการจิกเนี่ยนะคะมันก็ มันก็อะไรล่ะมันอาจจะทำให้เรารู้ให้น้องรู้สึกรำคาญอะไรเงี้ยแต่ถ้าน้องไม่ใช้คำว่าจิก ให้ใช้คำว่า เราหัวหน้า แบบเหมือนโชคดีจังเลยที่หัวหน้าคอยเตือนเรา เรื่องกำหนดว่าเราจะต้องทำงานเสร็จเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยคือแทนที่เราจะใช้คำว่าจิกเนี่ยเราพยายามเปลี่ยนการสื่อสารกับตัวเองให้มันเบาขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้ยโดนจิกทุกวันบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้จิกทุกวันหรือจิกตลอดนะ <laughs> ถูกไหมคะเขาอาจจะแค่บอกว่าเขาอาจจะแค่ถามว่างานเสร็จหรือยังเราก็แค่บอกว่าอ๋อหัวหน้าถามเราว่างานเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรารู้สึกรำคาญโอ๊ยจิกอยู่ได้แปลว่าอะไรคะในใจของเราอ่ะก็จะต้องคิดว่าเราอ่ะก็มีหนึ่งคือคิดลบแหละแล้วก็ไม่ คืออาจจะคิดลบคิดเกินจริงนะคะ แล้วก็มีการใส่ความรู้สึกแล้วก็คิดไม่ดีกับหัวหน้าแน่ๆแหละจึงใช้คำว่าจิกเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกับตัวเองนะคะ อยากให้ไปฟังคลิปนะคิดดีมี EQ อะค่ะลองคีย์เข้าไปนะคะ ในช่องนี้แหละค่ะนะคะแล้วก็ลองฟังค่อยๆฟังนะคะ ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าใจนะคะว่าเราควรจะต้องปรับยังไงนะคะ สาเหตุหนึ่งก็คือ ที่อยากจะลาออกก็เพราะคิดว่าหัวหน้าจิก และ หัวหน้าเนี่ยก็มักจะถามสมมติว่าทำงานไม่ได้เนี่ยหัวหน้าก็จะถามว่า ทำไมไม่ได้ทำไมอย่างเงี้ยทีนี้พอมันไปเหมือนไปไล่แบบ ไปไล่บี้เขาอะเนาะนะไอหัวหน้าก็จะหัวร้อนนะเพราะฉะนั้นด้วยวิธีการถามเนี่ยมันก็เหมือนรุกรานอะ มันไม่ใช่ทำงานเชิงรุกแต่มันเป็นการเหมือนทำงานแบบรุกรานความรู้สึกของน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งหัวหน้าไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกค่ะแค่อยากจะรู้ว่าทำไมมันทำไม่ได้แต่ว่าภาษากายหรือวิธีการพูดหรือคำพูดเนี่ยมันก็อาจจะสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับน้องคนนี้ค่ะแล้วน้องคนนี้ก็อาจจะรู้สึกแบบ มันก็เหนื่อยแล้วเนาะแล้วยังมาเจอลักษณะวิธีการพูดแบบนี้อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้หัวหน้านะคะค่อยๆฝึกว่า แทนที่จะไปถามว่าทำไมทำไมอย่างเงี้ยให้ลองช่วยกันคิดแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะน้องนะค่อยๆคุยกัน ถ้าเรามีคำว่าเราหาว่าอย่างไรแทนทำไมเนี่ย สถานการณ์มันเบาลงนะ มันก็จะทำให้เราเข้ากันได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะคะที่หัวหน้าจะต้อง ฮีลใจลูกน้องนะคะนะก็คือ <laughs> นี่เป็นวิธีการฮีลใจที่ดีเลยนะคือชมค่ะ นะ เนี่ยวิธีการที่จะฮีลใจลูกน้องนะคะให้ลูกน้องอยู่ต่อนะคะ อย่าไปบอกว่าไม่อยากอยู่ก็ไปอะไรเงี้ยไม่เอานะ เพราะว่าบางทีเนี่ย น้องบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของที่บ้าน เป็นนางแบกเนาะทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าเขาตัดสินใจลาออกหรือเขาป่วยหรือเขาเครียดหัวหน้าบาปนะ <laughs> อย่าไปพูดเลย อันเนี้ยเป็นคำที่ขอร้องเลยนะคะ บาปสุดเนี่ย ห้ามพูดเลยก็คือทำไม่ได้ก็ออกไป ไม่อยากอยู่ก็ไปซะอะไรเงี้ยไม่ต้องค่ะ ให้เขาตัดสินใจเอง แต่ว่าอย่าให้เขาตัดสินใจลาออกเพราะเรา เพราะพฤติกรรมหัวร้อน หรือเพราะคำพูดของหัวหน้า ซึ่งบางทีเนี่ย คนเขาต้องรับผิดชอบคนเยอะอะค่ะ มันทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อน พอสมควรเลยนะ อันนี้ก็คุยกันนะคะอ่ะทีนี้ นี่ถามว่าแล้ววิธีการที่จะฮีลใจ ให้น้องแบบอยู่ได้ในที่ทำงานเดียวกับเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ชมค่ะ นะ ชมนะคะไม่ไปหาว่าทำไมล่ะทำไมล่ะอย่างไรนะคุยกันนะคุยกันปรึกษากันแบบพี่น้องนะคะ แล้วก็หัวหน้าก็ พยายามเลยมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมทำหน้าให้พร้อมใช้ เวลาพูดนะคะก็ มีหางเสียงไม่ใช่แบบหางด้วนนะคะก็แล้วก็เวลาที่โมโห เวลาที่อารมณ์เสียอย่าสื่อสารกับลูกน้องค่ะ มันจะทำให้ทั้งภาษากายและน้ำเสียงของเราเนี่ยมันไม่น่าฟังและไม่น่าดูเลยนะคะ แล้วก็ชมค่ะชม คำชมเนี่ยมันมีพลังงานพิเศษนะคะคำชม แต่ไม่ใช่ชมแบบเสียดสีนะ มันต้องแบบว่าต้องคิดมองในแง่ดีของน้องก่อนนะเนี่ยนะจะฮีลใจน้องก็ต้องมองในแง่ดีของน้องแล้วชมน้องนะคะ ไม่ใช่ว่า เขาก็ทำงานให้เราก็ทำไปทำไปแล้วก็ไม่เคยชมเขานะคะ เขาทำงานก็ไม่เคยดู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูแล้วก็ชมค่ะ ทุกคนต้องการคำชมนะคะ ทีนี้เวลาที่เราชมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ เราปลูกต้นไม้อะนะ ก็เหมือนแบบฟังแล้วมันสดชื่นเป็นคำชมจากใจนะคะก็เหมือนเรารดน้ำต้นไม้นะคะใส่คำพูดดีๆลงไป นะคำพูดเนี่ยนะคะ มันก็จะลงสู่จิตใต้สำนึกของลูกน้องเรานะคะคำพูดดีๆเนี่ยลูกน้องก็จะรู้สึกดีจังเลยที่หัวหน้าชม ชอบจังเลยที่หัวหน้าชม หัวหน้าจะบอกว่าชมไม่ลงเพราะทำงานผิดตลอด ไม่จริงอะค่ะไม่มีใครผิดทุกวินาทีอะค่ะนะคะ อะไรที่ลูกน้องทำผิดพลาดเราก็จะต้องบอกว่า พี่เห็นความตั้งใจของหนูนะเนี่ยหนูเริ่มต้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่า เราก็สามารถที่จะบอกชี้แนะได้ค่ะแต่ให้พูดให้เขามีกำลังใจให้เขาไปต่อได้นะคะอย่าลืมว่าเขาอาจจะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น การที่เราประคองให้น้อง สามารถทำงานและเป็นมืออาชีพในการทำงานได้ทำงานต่อไปได้เนี่ยอันนี้เป็นการทำความดีเลยนะคะ เป็นการทำความดีแบบที่ไม่ต้องไปใส่บาตรเลยนะเป็นการทำความดีแบบใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ทำหน้าให้พร้อมใช้หน้าเราก็จะไม่แก่ด้วยนะคะก็เหมือนกับ ข้อมูลต่างๆที่เราได้ยินนะคะ มันก็จะลงสู่จิตใต้สำนึกนั่นแหละนะคะทีเนี้ยถ้าลูกน้องเนี่ยเห็นแต่หน้าแบบเนี้ยแล้วก็เห็นแต่น้ำเสียงที่ตวาดแล้วก็คำพูดที่ไม่ดีลูกน้องก็ตีความว่าอะไรคะว่าหัวหน้าไม่ชอบฉันไม่ถูกกับหัวหน้านะคะเนี่ยสัมพันธภาพเนาะนะคะทีเนี้ย ก็ เมตตาต่อกันนะคะเมตตาต่อกัน ลูกน้องก็ต้องเมตตาหัวหน้าด้วยนะ ตั้งใจทำงานอย่ายั่วอย่ายั่ว <laughs> อย่ายั่วโมโหนะคะรู้ว่าหัวหน้าชอบอะไรนะคะหมายความว่าหัวหน้าอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบนะคะชอบการที่จะไปบอกว่าตอนนี้ความคืบหน้าของงานถึงไหนแล้วลูกน้องก็ทำเถอะค่ะ พฤติกรรมบางอย่างเราก็ต้องเมตตาหัวหน้าหัวหน้าก็เมตตาลูกน้องลูกน้องก็เมตตาหัวหน้าค่ะนะคะเนี่ยมันให้เรามีความเมตตาต่อกันนะคะ นะ เอาละ วันนี้ไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์เป็นคู่รักนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องค่ะนะคะ นะก็ ง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ <laughs> เกิดมาเพื่อรักกันนะคะเราอาจจะต้องทบทวนหน้าที่นี้แหละว่าเราเกิดมาเพื่อรักกันนะไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมาห้ำหั่นกันนะคะ นะ ต้องคิดอย่างนี้นะว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่ทำไมเราถึงต้องมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สัมพันธภาพระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสัมพันธภาพที่ยาวนานตลอดชีวิตนะคะ บางที่เนี่ยเราอาจจะอยู่บางหน่วยงานเนี่ย2ปี3ปี4ปี5ปีหรือบางคนอาจจะเป็น10ปี20ปีเนี่ยไม่ทราบแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นน้องๆเนี่ย สมัยนี้เขาก็จะไม่ได้อยู่นานถูกไหมคะเพราะเขาต้องการที่จะเรียนรู้งานใหม่ๆเพราะฉะนั้นมันเป็นสัมพันธภาพในระยะสั้นนะคะเหมือนเราไปเรียนปริญญาตรีก็4ปีอะ หรือถ้าเราไปต่อปริญญาโทก็2ปีนะคะหรือเรียนปริญญาเอกก็อาจจะ3ปี4ปี5ปีอะไรเงี้ยแล้วแต่ ซึ่ง มันได้เรียนรู้นะ หัวหน้าคนหนึ่งเนี่ยอาจจะหน้างอบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่หัวหน้าก็จะต้องมีความเก่งเพราะไม่งั้นเขาจะไม่เป็นหัวหน้าค่ะ นะคะ ต้องหาความเก่งของเขาให้เจอนะคะแล้วทุกบทเรียนนะคะทุกบทเรียนในชีวิตไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่บ้านในครอบครัวนะคะหรือในองค์กรเนี่ย มันให้ข้อเรียนรู้กับเราทั้งสิ้นค่ะนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อเรียนรู้เรื่องทักษะคนนะทักษะการสื่อสารทักษะคนนะคะ เรียนรู้ที่จะเข้าใจถ้าเราเข้าใจกันนะคะเราก็ทำไมฮะ เราก็จะไปต่อได้ ตอนนี้ถ้าเราเข้าใจว่าหัวหน้าของเราอ่ะเป็นคนไม่สดชื่นเนี่ยแต่ถ้าเราเมตตาหัวหน้าแล้วก็ดูแลเอาใจใส่หัวหน้า ไม่ใช่แบบเห็นเขาหัวร้อนแล้วก็วิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือถ้าเราทำความเข้าใจให้เวลาและทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ระวังคำพูดมีสติทุกครั้งที่พูดนะคะแล้วก็คิดดีๆต่อกันเนี่ยสัมพันธภาพจะดีขึ้นแน่นอนค่ะนะคะเอาละค่ะบอกกับตัวเองนะคะ <laughs> ทำดีทำดี อย่าพูดแบบนกแก้วนกขุนทองนะคะทำดีพยายามทบทวนว่าในวันนี้เราทำดีอะไรบ้างการพูดกับคนดีๆพูดให้กำลังใจคนนี่ก็เป็นการทำความดีนะคะหัวหน้าและลูกน้องเมตตาต่อกันนะคะการเมตตาต่อกันก็เป็นการทำความดีค่ะละเว้นชั่วอะไรที่ชั่วอะไรที่ไม่ดีไม่ทำนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ฝากไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็ฟังมาจนจบนะคะ ไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> นะคะเอาละค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ